ครับสวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้อากาศหนาว นักศึกษาเห็นไหมครับว่าข้างบนหน้าจออาจารย์มันคือเครื่องอะไรครับ เคยเห็นกันหรือเปล่าครับ
เครื่องวัดหัวใจครับ
นี่ก็จะเป็น เครื่องวัดหัวใจนะครับ ซึ่งเราก็จะพบได้ตาม เครื่องวัดคลื่นหัวใจนะครับ เราก็จะพบได้ตามโรงพยาบาลนะครับ ตามสถานพยาบาลต่างๆนะครับ คือใช้ในการวัดคลื่นหัวใจของผู้ป่วยนะครับผม ซึ่งในรายวิชาวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับของพวกเรานะครับ ก็จะมี คลื่นไฟฟ้าคลื่นหนึ่งนะครับ ที่อาจจะเป็นคล้ายๆกับคลื่นหัวใจในตัวเรานะครับ เอาอาจารย์ขอตัวแทนนักศึกษาทั้งสองคนครับ ขอตัวแทนครับผม ขอตัวแทนสองคนครับ อาจารย์ก็จะเอามาอธิบายนะครับ สื่อชิ้นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ก็จะแทนเป็นเช่นสวิตช์ไฟบ้านของพวกเราปกตินะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหลอดไฟตามพวกเราที่เราใช้กันทุกวันนะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดหลอดไฟนะครับ เปิดหลอดไฟ เปิดหลอดไฟนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแหล่งจ่ายของพวกเราไปหาหลอดไฟนะครับ ซึ่งภายในแหล่งจ่ายที่จ่ายไปหาหลอดไฟของพวกเรานะครับ มันก็จะมีคลื่นคลื่นหนึ่งนะครับ มันจะมีลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะโค้งๆแบบนี้นะครับ ซึ่งนี้ก็จะอยู่ในสายไฟของพวกเรานะครับ ซึ่งก็จะมี อยู่ทั่วไปของสายไฟนะครับ ไปหาหลอดของพวกเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ นักศึกษารู้เปล่าครับว่าคลื่นนี้คือคลื่นอะไรครับ ใช่คลื่นหัวใจหรือเปล่าครับ ซึ่งวันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาสอนนะครับ ในเรื่องคลื่นทรายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับของพวกเรานะครับ ที่ภายในไฟบ้านของพวกเรานะครับ ก็จะเป็นคลื่นลักษณะคล้ายๆนี้นะครับ ซึ่งก็จะวัดได้จาก ออสซิลโลสโคปนะครับ ซึ่งเราก็จะมาเรียนในคาบนี้นะครับผม ครับ ขอบคุณครับ